หากสนใจเรียนต่อแคนาดานะครับ ในคลิปนี้เราจะมาอธิบายรายละเอียดการบริการ แล้วก็นโยบายการจัดเก็บค่าใช้จ่ายของก้อปันกันหรือ เค พี จี สำหรับการเรียนต่อแคนาดาครับ เบื้องต้นเลยนะครับ เมื่อผู้สมัครนะครับสนใจที่จะเรียนต่อแคนาดานะครับ สามารถที่จะติดต่อเรามาได้ แล้วเราก็จะมีบริการ Consultation ในการแนะนำนะครับตัวเลือกสถาบันและโปรแกรมการเรียนที่จะตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้บริการ โดยเราจะทำความเข้าใจนะครับว่าเงื่อนไขและความต้องการต่างๆเป็นอย่างไร และจะพยายามแนะนำตัวเลือกที่เหมาะสมต่างๆ ให้ผู้สมัครได้พิจารณาแล้วก็เลือกนะครับ เมื่อเลือกตัวเลือกได้แล้วนะครับ จะเข้าสู่กระบวนการที่สองนะครับ คือ Admission นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะมีการแนะนำนะครับว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างในการทำเรื่องสมัคร แล้วก็จะช่วยดำเนินการทำเรื่องสมัครนะครับ ประสานงานกับทางสถาบันรวมถึงติดตามผลและอัปเดต เมื่อมีความคืบหน้าต่างๆ ให้ได้รับทราบครับ สามนะครับ เมื่อได้รับการตอบรับจากทางสถาบัน ได้รับ แอล โอ เอ นะครับ Letter of Admission หรือ Acceptance เนี่ยเราก็จะแนะนำนะครับในส่วนของการสมัครวีซ่านะครับ ซึ่งจะแนะนำให้ว่าสิ่งต่างๆ ที่ผู้สมัครก็ต้องเตรียมสำหรับการยื่นขอวีซ่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพิ่มเติมจากเอกสาร ไอ เอ็ม เอ็ม Form ที่เราจะช่วยกรอกให้ในเบื้องต้นนะครับ แล้วเราก็จะช่วยนะครับในการดำเนินการสร้างบัญชีออนไลน์สำหรับการอัปโหลดเอกสาร แล้วก็ Submit เอกสารออนไลน์ให้นะครับ ทีนี้นะครับสำหรับใครที่มีความกังวลนะครับ หรือมีข้อจำกัดนะครับที่อาจจะทำให้ถูกปฏิเสธวีซ่านะครับได้สูงกว่ากรณีทั่วๆไปนะครับ มีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดในส่วนนี้นะครับ เรามีบริการที่เป็นบริการพิเศษ optional นะครับไม่ได้บังคับนะครับ ก็คือผู้สมัครในกลุ่มนี้เนี่ยสามารถเลือกใช้บริการทนายนะครับที่เป็นชาวแคนาดานะครับมี license เป็น immigration specialist นะครับในการเป็นตัวแทนเคสในการยื่นสมัครนะครับ ทนายจะรู้ข้อกฎหมายต่างๆนะครับ แล้วก็พิจารณาเคสให้เราทำเคสให้เราสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนในการยื่นเคสให้เราได้ครับ แต่ว่าสำหรับการที่เลือกใช้บริการทนายเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แต่ใครที่จะยื่นด้วยตัวเองนะครับ โดยไม่ใช้ทนายเนี่ยตรงนี้เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แนะนำกรณีที่มีความเสี่ยงจะโดนปฏิเสธสูงๆแล้วกังวลนะครับ แนะนำว่าใช้บริการทนายก็ช่วยได้มากๆเลยครับ สี่นะครับ หลังจากที่ทำเรื่องวีซ่าแล้วนะครับ ถ้าสถาบันศึกษาการศึกษาที่เราสมัครไปเรียนเนี่ยมีบริการที่พักนะครับของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์หรือเขาสามารถที่จะแนะนำตัวเลือกที่เป็น residence ได้นะครับ เราก็จะแนะนำตัวเลือกต่างๆ เหล่านั้นให้กับผู้สมัครได้รับทราบรวมถึงนะครับ การที่จะแนะนำให้นะครับว่าจะต้องทำเรื่องสมัครได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้เราก็จะช่วยประสานงานให้ครับ เมื่อนะครับ จองที่พักหรือใช้บริการที่พักของสถานศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสถานศึกษาจะมีนะครับบริการรับจากสนามบิน ซึ่งเราจะช่วยยืนยันในส่วนนี้ให้นะครับว่าเดินทางไปถึงเมื่อไหร่แล้วก็ต้องการบริการรับจากสนามบินไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยประสานงานให้ครับ หกนะครับเมื่อเตรียมตัวเมื่อพร้อมที่จะเดินทางนะครับ เราก็จะช่วยเตรียมตัวก่อนเดินทางให้นะครับ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างเตรียมตัวอย่างไรนะครับ รวมถึงเมื่อเดินทางไปถึงในต่างประเทศแล้วนะครับ เมื่อมีแพลนที่จะทำอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าใช้ชีวิตเรียนไปแล้วแล้วเราติดปัญหานะครับ หรือต้องการคำปรึกษาในเรื่องใดก็ตามเนี่ยสามารถที่จะติดต่อทางเรามาได้เพื่อที่จะพูดคุยหรือขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ บริการแบบนี้ ห้า ดาวเลยนะครับ ทีนี้นะครับบริการของเราคือปัจจุบันฟรีนะครับ แนวทางของเราคือเราเป็นบริการนะครับ ที่ทำให้ทั้ง หก ข้อนี้กับผู้สมัครนะครับ เมื่อผู้สมัครเดินทางไปถึงในต่างประเทศที่เป็นสถาบัน partner กับเราแล้วลงเรียนแล้วเนี่ยเราจะได้รับค่าตอบแทนจากสถาบันที่เป็น partner กันครับ ซึ่งนะครับทั้งหมดนี้นะครับเราไม่ได้จัดเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมรวมถึงสถาบันที่สมัครไปเรียนเนี่ยจะจัดเก็บค่าใช้จ่ายต่างๆตามนะครับ เกณฑ์ปกตินะครับ ไม่ต้องกังวลไปว่าสมัครเรียนกับเอเจนต์เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เราจะจัดเก็บค่าใช้จ่ายนะครับ ในส่วนของค่าสมัครเรียนแล้วก็ค่าใช้จ่ายวีซ่าเนี่ยกับทางก้อปันกันนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆนะครับ สามารถชำระกับทางสถาบันได้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นค่าเรียนหรือค่าที่พัก ค่าประกันสุขภาพ แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ ก้อปันกันมีการจัดเก็บค่ามัดจำนะครับ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับการบริการนะครับ เมื่อผู้สมัครเดินทางไปเรียนนะครับ โดยเรียนไปแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาโปรแกรมที่เรียนไว้เนี่ยเราก็จะคืนค่ามัดจำ ห้าพัน บาทนี้ให้เต็มจำนวนนะครับ แต่บริษัทขอสงวนสิทธิ์ที่จะไม่คืนในส่วนนี้นะครับ ในกรณีที่ หนึ่ง ไม่ได้รับการอนุมัติวีซ่านะครับ สอง นะครับ ยกเลิกการดำเนินการในการที่จะไปเรียนนะครับ หรือ สาม เดินทางไปถึงแล้วไม่ได้ลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรหรือสถาบันที่ ลงทะเบียนไว้กับเรานะครับ แต่ว่าส่วนนี้อาจจะคุยเป็นรายละเอียดเป็นเคสเคสไปได้ครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นรายละเอียดการบริการในการเรียนต่อแคนาดารวมถึงการจัดเก็บค่าใช้จ่ายสำหรับการเรียนต่อแคนาดากับก้อปันกันครับ